วันนี้เราอยู่กันที่เยาวราชนะคะ มาหาอะไรกินกัน
ฉันก็ต้องถ่ายแอปทำไมฉันไม่เหมือนแก ทอดมันด้วยนะ มันมี กุ้งมันเสีย
มาถึงเขาก็จะให้เรามา
เอาหนวดนั่นน่ะ
ตอนนี้ได้ปลาหมึกกันแล้วนะคะ แต่ว่าพี่กุ้งบอกว่ากลัวมันเผ็ดจะพาไปกินขนมปังก่อน หาอะไรคะ
ไข่ อืม มันไม่ใช่หนวด
อันนั้นหนวด อันนั้นตัว
นี่ไข่
อันนั้นไข่ เขาแยกกัน เป็นไงมั่งคะ
อร่อยแต่เผ็ดไปหน่อยค่ะ
เผ็ดไปหน่อย
แซ่บจริง
เผ็ดไปหน่อย หน่อยอยู่ที่ไหน คนไทยนี่กินเผ็ดเก่งเนาะ
เฮ้ยยังไม่เจอไอ้เอ๋กินเม็ดพริก
ทำไมมีแต่หนวดวะ ตัวหายไปไหนหมด
เออก็กุ้งอะมันกินคนเดียว
มีแต่หนวดเต็มไปหมดเลย
อืม หนวดปูอ่ะอันนั้นหนวดปูนี่หนวดมึง
ขนมปังร้านดัง ชิมซิชิมซิ มันมีแต่พริก
อือหือ เจ้าไงไหนสังขยา
อู้จุกจุกถังขยะจุกจุก
นี่เหรอ
อุ้ย เยิ้ม เยิ้ม ลงดินด้วย เรียกขนมไส้ทะลักเอ้ยมันจะโดนตัวเองมันจะโดนตัวเองเนี่ยมันโดนถุง
เอากระดาษ เออนี่เอากระดาษหน่อยนึง
เยาวราชนะคะ ช่วงกลางคืนนะจะมีตลาด
มันแก้งวยแท้
แซ่บปะ
เย็นไปถึงกระเพาะเลยลองเนี่ย
เหรอ
มันแก้กวย
เอออร่อย
เนาะมันแก้งวยมันเหมือนต้มเข้มข้นอ่ะ ไปเดินต่อแล้ว
อืมหอม หอมมาก เก๊กฮวยเจ้านี้ Sweet Time นะคะอร่อยมาก
แต่ว่าเหมือนมันฉันคืนเปล่าวะ ฮะ มันประเทศอันนี้ของญี่ปุ่นนะ
โอ้ที่เขาบอกว่าแพงๆอะเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ องุ่นญี่ปุ่นลูกใหญ่มากดูนะคะ อู้ใหญ่กว่านิ้วโป้งเลย สุดยอดเยาวราชนะคะมาซื้อเอา
เราเดินไปตรงนี้ข้ามตรงนี้ไหม
ข้ามตรงนี้ใช่ไหม
ระวังรถระวังรถ
ข้ามข้ามข้าม ข้ามถนนค่ะ ขนมบ้าบิ่นนะคะ ขนมเบื้อง มีขนมตาลขายด้วยค่ะ หอยทอดกระทะร้อนค่ะ นี่คือบัวลอยนะคะ อันนี้คือเต้าหู้
หอเจี๊ยะ
อร่อยไหม
หอเจี๊ยะ
แปลว่าอะไรวะ
เรียกว่าอร่อย
แน่ๆอย่ากินผิดลูกนะ
ที่ลูกอะไรนี่ไงของเธอลูกเล็ก แต่พี่ให้ลูกหนึ่งนะแต่พี่แถมให้ลูกหนึ่งเท่ากับสองลูก
พี่ใจดี
เออเท่ากันนี่ไงให้ลูก มันเป็นงาดำ ลองทำ
นะ
ลองทำแบบเวอร์
อันนี้คือบัวลอย
อะไรอย่างนี้เหรอ
บัวลอยทุเรียนนะคะ
ก็ให้กัดทั้งหมดเลย
เลอะ
ใช่เขาให้กัด
เอาเหรอ
อืมอืม
ติดไปเลยอ่ะเอานู่นทิชชู่มี
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
ไงทิชชู่
ทิชชู่ตามโต๊ะเขามีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหันหลังให้
ไอ้คนดูเขา
ไม่ของเรามี เลอะเลยเห็นไหม เนี่ย คนไม่รู้อ่ะ บ้านนอกเขากรุงจริงๆเลย มากรุงเทพก็หลงทาง กินถั่วลอยก็บัวลอยก็กินผิด
มันรู้มันก็ไม่บอก
กินบัวลอยก็กินผิดได้
เออมันเอา
จะ
ดี
ตัวรอด
รู้ไหมให้คนอื่นเขากินกันเป็น
ฉันเป็นบ้านนอกหลงทางมากเลย
เอาตัวรอดคนเดียว
ไม่จะรู้ไหมนึกว่ากินกันเป็น
สั่งยังไงบางคนก็สั่งตรงนี้บางคนก็สั่งตรงโน้น
มันกินไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่บางที่มันไม่แม้แต่น้ำเต้าหู้แล้วพี่ก็กินอยู่แล้วเนี่ยพวกงาดำ
เห็นไหม เนี่ย ความผิดพี่กุ้งไม่บอก
นี่จะบอกว่าอันนี้อร่อย
อันนี้งาดำนะคะแก้ตัวแก้ตัว
ไม่เอาจะเอาหมูเตะแล้ว
ลูกสั่งกินอัญชันอัญชัน
เอาหมูเตะดีกว่ากินหมูเตะก่อน
ชัน
มันไม่หวาน มันกำลังดี
อืม